สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้เอมออกมากับสามีนุชันนะคะ วันนี้นุชัน มีนัดให้ไปรับวัคซีนเข็มที่สอง ที่โรงพยาบาล เอ็มก็เลยตามไปด้วย ที่ตุรกีเนี่ยติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อโควิด ยอดสะสมอยู่ที่ ประมาณ ห้า ล้านกว่าคน แล้วก็ติดเป็นอันดับ ห้า ของโลก เยอะมาก <laughs> อ่าฮะ แล้วก็ที่ตุรกีเนี่ย รัฐบาลของตุรกีน่ะ ได้ จ่ายแจกจ่ายวัคซีนให้กับบุคลากรทางแพทย์ ผู้สูงอายุ แล้วก็ แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัว นุชันทำไมถึงได้รับ เพราะว่านุชัน อยู่ในกลุ่มของ คนที่มีโรคประจำตัว อ่ะฮะ ก็เลยได้รับก่อน ในส่วนของการได้รับวัคซีนของที่ตุรกี เราจะรู้ได้ไงว่า อ่า เราจะไปรับวันไหน รับได้ไง คือนุชันได้รับข้อความ มาให้ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ ลงทะเบียนในเว็บไซต์เสร็จเราก็เลือก วัน เวลา เราก็เลือกวัคซีนได้ด้วย ที่ตุรกีเนี่ย นุชันบอกว่าก่อนหน้านั้นที่เลือกได้ก็คือจะมีซีโนแวค แล้วก็ Pfizer Biontech นุชันเลือก Pfizer ไปอ่ะฮะ ก็เลย ได้รับ Pfizer อ่า นุชันฉีดไปแล้วเข็มแรกเมื่อสามอาทิตย์ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเข็มที่สองที่เราจะไปฉีดกัน ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ตอนนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน เอ็มไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่า นี่ตึกที่เราจะมารับวัคซีน นี่ก็ต่อคิวนะคะ รอเข้าไปฉีด เสร็จแล้ว คือเร็วมากเลยยังไม่ถึงห้านาทีเลย นุชชันเข้าไปคือแบบเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย นี้เราก็กลับบ้านกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะ อ่าชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้ายังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
How do you feel, darling?
Pain.
Do you feel a fever?
Not.